แต่ถ้าประกอบเหตุปัจจัย อย่างชนิดเพราะว่าใคร่ครวญตริตรองแล้วเป็นสิ่งที่ควรกระทำ มีเหตุที่ควรกระทำ ตามหลักของสัพปริสธรรม และเมื่อทำแล้วเนี่ยผลก็จะเป็นอย่างนี้ คือผลเป็นผลดีผลที่จะเกิดขึ้นแก่ การงาน แก่คนที่ร่วมงาน แก่สังคมแก่ทั่วไปพิจารณาแล้วเนี่ยเป็นผลดี เพราะฉะนั้นก็จึงทำด้วยเหตุด้วยผลที่ถูกต้องก็เรียกว่าไม่ใช่ทำด้วยความอยาก 100% มันอาจจะมีความอยากอยู่บ้างในฐานะของปุถุชนแต่ความอยากนั้นไม่ใช่ความอยากที่เกิดขึ้นจากการเห็นแก่ตัว ใช่ไหมคะไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของตัวเอง แต่ถ้าว่าทำเพื่อประโยชน์ของตัวเอง แล้วเราก็แน่นอนเหตุปัจจัยอันนั้นมันจะต้องเกิดผลเป็นทางลบ แล้วก็มาคร่ำครวญทำไมเป็นอย่างนี้ ฉันก็ตั้งใจดีแล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้ทำไมฉันไม่ได้อย่างที่ฉันต้องการ ก็อยากจะขอแทรกตรงนี้ว่าเพราะฉันเริ่มต้นด้วยจิตที่มันไม่ดีแล้วนี่ เพราะจิตที่จะเอาตามใจของฉัน มันเป็นจิตที่เป็นมิจฉาทิฏฐินะคะ ไม่ได้อันธพาลนะคะไม่ได้ว่าเป็นอันธพาล แต่เมื่อจิตเป็นมิจฉาทิฏฐิมันไม่ใช่สัมมาคือไม่ใช่ความคิดเห็นที่ถูกต้อง มันก็ย่อมนำความทุกข์มาให้เป็นธรรมดาละค่ะ เพราะฉะนั้นก็ท่านอาจารย์ก็จะพูดเรื่องอิทัปปัจจยตาพูดมานานนักหนาตั้งแต่ก่อนที่จะมีโอกาสได้ไปสวนโมกไป จะเรียกว่าเป็นลูกศิษย์ท่านท่านก็มักจะบอกว่าเราไม่เป็นครูบาอาจารย์ใครเราเป็นกัลยาณมิตรกันเป็นเพื่อนกัน แต่นั่นแหละเราก็ไปเรียนรู้จากท่านถึงท่านจะไม่บอกว่าท่านเป็นครูอาจารย์ท่านก็เป็นครูอาจารย์ของเราอยู่นั่นเองใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ตั้งแต่ไปน่ะทีแรกเลยเราก็ไม่เคยรู้เรื่องอิทัปปัจจยตา เราก็พูดกรรมกรรมไปไอ้กรรมกอรอหันมอม้าน่ะไอ้กรรมกรรมตามเขาว่าน่ะพอเกิดอะไรขึ้นมันเป็นกรรม พอเป็นกรรมมืออ่อนตีนอ่อนไม่ต้องทำอะไร พอรู้สึกว่าแก้ไขไม่ได้แล้วนี่ และกรรมนี้ก็มักจะนึกว่าโน่นใครก็ไม่รู้กำหนดให้พระพรหมอยู่ชั้นไหนก็ไม่รู้เป็นคนกำหนดชีวิตว่าต้องเป็นไปตามกรรมอย่างนั้นอย่างนี้ นี่เรียกว่า เอาสบายใช่ไหมคิดเอาสบาย ก็เลยโยนไปโยนให้พระพรหม แล้วตัวเราก็หมดแล้วเนี่ย หมดความรับผิดชอบ มันจะเกิดอะไรขึ้นไม่ใช่เรื่องของฉันแล้วมันเรื่องของกรรม ฉันทำอะไรไม่ได้ นี่แหละเรียกว่าเห็นแก่ตัว เพราะฉะนั้นถ้าไปเชื่อไอ้การกระทำแบบกรรม ในทำนองนั้น มันก็ไม่ได้ใช้สติปัญญา มันไม่ได้เป็นเหตุเป็นผลที่ถูกต้อง แต่ท่านอาจารย์ท่านก็มองเห็นว่าเพราะไปกรรมอันนั้นน่ะมันก็เลยทำให้คนเนี่ยปล่อยปละชีวิตของตนเหมือนกับสวะลอยน้ำเห็นเป็นไปตามยถากรรมหรือตามบุญตามกรรม ไม่คิดที่จะแก้กรรม และถ้าจะคิดแก้กรรมก็โน่น ไปหาที่สะเดาะเคราะห์ ไปหาที่รดน้ำมนต์ไปหาหมอดู ซึ่งพอเสร็จแล้วเนี่ย ใครที่เคยไปในส่วนตัวก็เคยไปเหมือนกันนะคะสมัยที่ยังไม่ได้มาสนใจในการปฏิบัติธรรมอย่างจริงจังก็เคยเหมือนกันแต่พอย้อนคิดไปเนี่ยก็มองเห็นแล้วว่า เปล่าหรอก ไม่ได้มีอะไรมาช่วยเรา แต่ใจของเราเองอ่ะพอได้ยินใครเขาสวดมนต์ให้พรให้มีกำลังใจอุ่นใจว่ามีเพื่อน หรือว่าพอได้ อะไรน้ำมนต์รดมาเย็นๆสบายใจเยือกเย็นผ่องใสเคราะห์หมดแล้ว แต่พอกลับบ้านล่ะ อย่างเดิมไปนอนก่ายหน้าผากเหมือนเดิม มันไม่ได้หมดไปไหนได้เพราะอะไร เพราะเหตุมันยังไม่ได้แก้ใช่ไหมคะเหตุจริงๆนะยังไม่ได้แก้ แต่มันไปคิดนึกเอาอย่างเลื่อนลอยต้องใช้คำว่าเลื่อนลอยไปนึกคิดเอาอย่างเลื่อนลอย มันแก้แล้วคนอื่นเขาทำให้แล้ว ไม่มีใครทำอะไรให้ใครได้ ในทางพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นถ้าเรามาเป็นผู้ประพฤติพรหมจรรย์ต้องเข้าใจให้ถูกต้องประการแรกก่อนไม่มีใครทำอะไรให้ใครได้ ทั้งดีและทั้งชั่วทั้งถูกและทั้งผิด ตนเองทำตนเองทั้งนั้น นั่นคือเป็นไปตามเหตุปัจจัย ตามกฎของอิทัปปัจจยตา นี่ท่านอาจารย์ก็นำมาพูดให้ฟัง ที่แรกๆก็ บางคนก็แหมพูดจาไม่ยอมรับแล้วก็ยังขวางขวางรีรีอะไรไปอีกเยอะๆเลยนะฮะ แต่พอเรามามองดูท่านอาจารย์เอาอิทัปปัจจยตามาพูดทำไม อ๋อท่านอยากจะดึงเราคือดึง ผู้คนทั้งหลายเนี่ยให้เข้ามาสู่ความเป็นผู้มีเหตุมีผล พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาของเหตุผล เป็นศาสนาของเหตุผลที่เราเรียกว่าเป็นพุทธศาสตร์ พุทธศาสตร์ก็คือศาสตร์ของปัญญา เป็นศาสนาของปัญญาไม่ใช่ศาสนาของการคิดอะไรใดๆไป คิดเอาไปเขาว่าอย่างนั้นเขาพูดอย่างนี้เขามันเป็นอย่างนั้นเขาเชื่อกันมาอย่างนี้ นี่ไม่ใช่พุทธศาสนานั่นเป็นไสยศาสตร์ ไสยศาสตร์ที่ท่านเรียกว่าเป็นศาสตร์ของผู้หลับ ผู้หลับก็คือขี้เกียจคิดนะหลับหูหลับตาเชื่อไปสบายกว่า แต่แล้วผลที่สุดมันก็ไม่หมดทุกข์ กลับทุกข์ซ้ำทุกข์ซ้อนยิ่งขึ้นไปอีก เพราะไปทำเหตุ ที่มันไม่ถูกต้องซ้ำไปซ้ำไปซ้ำไปมันก็ทุกข์ซ้ำทุกข์ซ้อนมากยิ่งขึ้นมันไม่ใช่เป็นการแก้ปัญหา แต่ท่านเจ้าพระคุณท่านอาจารย์พุทธทาสจะนำเอา ธรรมะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสสอนแล้ว แล้วก็จะทำให้ชาวพุทธเนี่ยตาสว่างขึ้น เรียกว่าตาใสขึ้นมองอะไรถูกต้องขึ้น แล้วก็ทำอะไรอย่างถูกต้องขึ้นท่านจะนำมาพูดจะนำมาสอน ใครจะไม่สอนก็สุดแล้วแต่ แต่ท่านจะสอนท่านจะบอก เพราะท่านเป็นพุทธทาส ท่านไม่ได้เป็นอย่างอื่นเมื่อท่านได้บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาแล้ว ท่านก็ถวายชีวิตของท่านเพื่อเป็นพุทธทาส ก็คือจะนำคำสอนคำบอกกล่าวขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดจนกระทั่งการประพฤติปฏิบัติของพระองค์ที่เป็นแบบอย่างอันงดงาม สมณสารูปอันงดงามที่หาที่เปรียบได้ยาก ท่านอาจารย์ก็พยายามที่จะนำมาเพื่อจะบอกกล่าวแล้วก็เป็นตัวอย่าง ให้แก่พุทธศาสนิกชนทั้งหลายได้รู้จักว่าจริงๆแล้วพระองค์สอนอย่างนี้นะ